หวัดดีคุณผู้ชมครับผม แล้ววันนี้เราอยู่ในรายการสายหลอนแค่อยากเล่า อี พี ที่สิบสองแล้ว ค่อนข้างทำทำบ่อยนะ ผมอยากรีบให้มันจบไปเร็ว ไม่ใช่อะไร เออเพื่อเริ่มไรเนี่ยจะไปเรื่องอื่นสักที <laughs> โอเคไหม คนอันนี้ไม่มีมุกนะ อัดตอนดึกเล่นเยอะไม่ได้ โอเค คนนี้เราเล่า มา <laughs> เล่าวันนี้ครับผมนะ มัตสึอุระคานันนะครับ ให้เสียงภาคโดย สุวะนานากะ เธออยู่วงอควา ชั้นม หก ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง วันเกิด สิบ กุมภาพันธ์ ราศีกุม ราศีกุม มัน โอ้อะไร กรุ๊ปเลือดโอนะครับ สัดส่วนของเธอสัดส่วน หน้าอก แปดสิบสาม เอว ห้าสิบแปด สะโพก แปดสิบสี่ ครับผม ชั้นม หก โรงเรียนสตรีอุระโนะโฮชิ อาศัยอยู่กับปู่ที่เปิดร้านอุปกรณ์ดำน้ำอยู่ที่เกาะใกล้ๆ ดูเป็นผู้ใหญ่ง่ายๆ สบายๆ ไม่ยึดติดกับอะไร ใจเย็นและดูเท่ ตอนม สี่ เคยตั้งวงสคูลไอดอลกับไดยะและมาริ เออ มาริแหละ ข้อมูลที่ผมพามาอีกส่วนนะครับ สาวน้อยผมยาว มัดหางม้า นักเรียนมัธยมปลายปีที่สามของโรงเรียนสตรีอุระโนะโฮชิ ที่เป็นเพื่อนสมัยเด็กๆของจิกะ เธอเป็นคนที่เข้าใจถึงเรื่องราวในความ ความอะไรเนี่ย ความหลงไหลในเสียงเพลงของจิกะ และอยากที่จะสร้างบทเพลงของตนเองขึ้นมาบ้าง เธอเลยได้เข้าร่วมสานความฝันเดียวกันในฐานะสมาชิกของวงสคูลไอดอลอาควา ที่บ้านของเธอเปิดร้านขายอุปกรณ์ดำน้ำ โอเคครับผม อาจมีเสียงรบกวนนะเมื่อกี้นี้ ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งผมด้วย คลิปดีสั้นนิดนึง <laughs> ข้อมูลมีแค่นี้จริงๆนะไม่รู้ว่ามีเยอะกว่านี้หรือเปล่านะ แค่นี้ก็ดีแล้วนะ ผมก็ได้ทำต่อเรื่อยๆเลย เอาให้ครบ เอาให้ครบ <laughs> วันนี้ก็บ๊ายบายครับผม